วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
ผู้เสียชีวิต
เรากำลังเข้าสู่พิธีตักบาตรพระ 12,600 รูปค่ะ
กว่า 615ราย มีความเสียหายด้านเศรษฐกิจกว่า 1 ล้านล้านบาท
สาธุชนเยอะมากค่ะโหคีนนี่แบบแน่นละลานตาไปหมดเลยค่ะ
ม ผู้คน นับล้านไร้ที่พักอาศัย
ทุกคนแบบหน้าตาอิ่มบุญมากเลยนะคะ
พี่น้องประชาชนทุกท่านที่เคารพ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่นันตอนนี้
ในยามนี้
ปลื้มค่ะปลื้มมากๆเลยเห็นแบบผู้คนเยอะแยะมากมายเกือบจะไม่มีทางเข้ามาถึงที่นี่ได้นะ
เป็นห่วงเวลาอันสำคัญอย่างยิ่ง ที่ประชาชนชาวไทยของเราทุกท่าน ต้อง มหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่นี้ จะเป็นพลังบุญให้พี่น้องชาวไทย
น้ำหวานตอนนี้ เป็นไงบ้างครับสถานการณ์
ได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้
โอ้โหไหนลองทิ้งท้ายสำหรับคนที่ไม่ได้มาสิ
และยังความ สงบร่มเย็นให้บังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวบุญไปฝากเดี๋ยวบุญไปฝาก
นำประเทศไทยของเราสู่สังคมเศรษฐกิจ
ค่ะ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหม
ควบคู่ กับการพัฒนาจิตใจไปด้วยกัน
น่าเสียดายที่ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ แต่ก็ยังไงก็จะเอาบุญไปฝากนะคะ
คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน ขณะนี้คณะสงฆ์นำโดยท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะภาค 7 ที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา
พี่อ้นครับช่วยบอกหน่อยบรรยากาศตอนนี้
แต่ก่อนเราใส่บาตร
นำภาครัฐและภาคเอกชนทั้งประเทศ ส่งมอบทานน้ำใจช่วยเหลือพี่น้องขอบพระคุณคณะสงฆ์ซึ่งนำโดยเจ้าคณะภาค 7หน่วยงานทั้ง
วางเป็นแถวเจ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีจิตใจที่อยากจะทำบุญแต่ว่ากลัวหมดแล้วนะเจ้า
คนเยอะมากไหมครับตอนนี้
และอยากจะเอาสตางค์เนี่ยใส่ในบาตรพระอันนี้ข้าเจ้าก็ขอสุมานะเจ้าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสตางค์เนี่ยถ้าใส่ในบาตรพระแล้วอาจจะสูญหายได้นะเจ้าเพราะว่ามีการพายบาตรคือเอาของตึงหมดในบาตรเนี่ยใส่ในถุงพลาสติกนะเจ้า
เป็นไงบ้างครับพี่ตอน นี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง
เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยากจะเอาสตางค์เนี่ย
หน้าตาสดใสเบิกบานค่ะเจ้า
ร่วมทำบุญนะเจ้า ขอสุมาเจ้าจะมีโต๊ะที่ว่าโต๊ะพระป่าอยู่ตามข้างตางนะเจ้าใส่บาตรเสร็จแล้วอยู่ตั้งหน้านี่ถ้าใส่บาตรเสร็จก็ขอความสุมาเจ้าช่วยอันถอยหลังเพื่อเปิ้ลตี้เปิ้ลยังได้ใส่
ตอนนี้บรรยากาศคลาคล่ำไปด้วยคนที่มาทำบุญตักบาตรนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะปลื้มปลื้มน้องๆเอ๋ย เอาบุญไปฝาก
ดูตั้งหน้าตั้งหลังตั้งข้างนะเจ้าช่วยดูหน่อยช่วยดูแลกันหน่อยว่าใครยังได้ใส่บาตรพ่องนะเจ้าแล้วก็ฮ้องเปิ้ลมาใส่บาตรตรงกลางนะเจ้าขอบพระคุณทุกท่านนะเจ้า
ใช่เพราะเราก็เหมือนคนที่ออกจากนิโรธสมาบัติ7 วันใหม่ๆแล้วมาทำบุญนะคะจะได้บุญเยอะมาก นี่
บรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้าง
คนคึกคักมากเลยครับ คนเยอะมากๆ สุดๆ เพิ่มครับ มาท่านมาตั้ง 12,700 รูปนะครับ
ฝากอะไรถึงคนที่ไม่ได้มาไหมครับ
ก็เสียใจด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมเอาบุญมาฝากนะครับ
ไป